สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพอกับส่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามสวยๆอยู่กับลูกชายคือเก่า เนาะเท้า เท้านอนแข้ง เอามือปิดปาก <laughs> เหินเหินเหิน เหิน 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 นอน อ้าวแท้ๆมันนี่ เมื่อวานนี้เว่ากันอยู่กับอัน แม่น้องมินนี่พี่น้อง พี่บ้ามาอาละวาด ห่วยวะ มันไปทางใดแล้ววะอันนี้เฮงนอนตารางอยู่ อย่าอันได้นอพี่น้อง พี่บ้าขาคนดีบ่ได้พิษได้ ย่างความหวยไปหมอวะ คราวหนึ่งมันลบมาอ้ายละวาดอีกแล้ววะสัน
มันลบมาอีกบ่
ลบมาอีกรอบแรง ขึ้นไปเห็ดเอียงในเทียงเขาอันนั้นได้เฮ้ย
ฮะ
เทียงไฟก็
ยังใช่
เทียงอันนี้ คอยเอิ้นละแน่ใดปู่บ่
ฮะ
นั่นนี่แคมหน้าไม่เท่าตอดจ้ะนะ
เป็นนี่น้อยนะ
เที่ยงอันปูน ไปอยู่คำสว่างซิตี้มา
เป็นบ่ไร
เออ ขึ้นไปอาละวาด เขาระบาดาลงไปบอกหลายๆคน
นอนเป็นยังไงอยู่
ฮะ
ยังไงอยู่
มันกับป๊บ ป๊บป๊บเหรอวะ มันบ่สูหนาภายนะข่อยวะ นอม
ลูกพี่ลูกวิ ไปเช็ดมาหาเอาอยู่ขนาดนี้
มื้อเช้านี่ก็ข่อย ข่อยเสร็จลงไปถามว่า ร้อยพี่บ้าบ่ได้มาอีกบ่มื้อนี้ยังยังล่ะบ่ดาว่ามื้อนี้ยังบ่เห็นเจ้าแคทว่าซั่น เมื่อวานนี่โอ้ยว่าซั่นมันมาและวาด ร้องเพลงหวากๆมาแต่ทำอิฐนะเขาว่ามันย่างมาทั้งโศกทั้งตูนพี่ใด มันย่างลงทางใดซะคือบ่เห็น ไปเวียนอยู่ในคุ้มเฮือนเขาละบ่ดานะบ่หึงหึง พี่บ้าละวาดพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็ให้แม่น้องเทนโทรมาถามข่าวร้านทรายเด็ก ได้ข่าวร้านทรายว่าอั่น กำลังสิพากันออกเลาะไปหอดเวียงเรียบร้อย กำลังแต่งตัว ถามแม่น้องเทนว่าโปรแกรมไปจักมื้อวะ บอกกันไว้ว่าทิศหนึงว่าซั่น หากเผื่อฮอดเฮือนประมาณสองว่าซั่น กับแม่ไปเที่ยวเวียงป้าปักห้ำเวิงเวิง นะลูก แม่ใหญ่ไปเปิดหูเปิดตา ถามว่าบ่ถามว่าอั่น ถามแม่น้องเทนว่าอั่นถ้าแม่บ่ได้เมาโลดบ่ น้อยหนึ่งว่าซั่น
เรากินยาไปแล้ว
สงสัยเพิ่นกินยาแก้แพ้บ่จ๊ะเอ้ยนอนเอายาแก้แพ้ให้กินบ่จ๊ะ โอ้ยย่านเลยเนาะพี่น้องว่าพื้นพี่บ้า เฮาเห็นอยู่ตาราง เอฟ ซี เพิ่นก็ เพิ่นก็เม่นมาบอกว่า น้องแคทอย่าให้บอกใครไปไสเด้อว่าซั่น พี่บ้ามาอาละวาดอยู่เฮือนพ่อมินนี่นะว่าซั่น
มาครับเต้เลย มาเขาก็จะโทรหาบอกปี เขาลื้อด่วนแล้วแหละ เรามาเอาเด้อลูกปีลุง
เขาเจ้าคือบ่ผูกบ่มัดไว้นี่เนาะ ปล่อยให้ไปอาละวาด บ้านอื่นเขาเดือดร้อน เดือนฮ้อนแล้วคุ้มนะผัดมีแต่ผู้เฒ่าซ้ำคุ้มระเบาดานะ เขาหญ้าอันนั้นนะ ปูดอนก็บ่ได้อยู่เมื่อวานนะ มีแต่ระเบาดาระเบาดาก็เมียก็ มันห้องเพลงมาบอกว่าก็พาเมียปบเขาในเฮือนว่าซั่น สุดมีก็มีแต่เขาหญ้าพูดเขาหญ้าดอนนั่นแหล้ว มีแต่ผู้เฒ่า เขาเจ้าก็แต่งนี้เซลๆระเบาดาวอ่ะ ต้องมีแต่ผู้หญิงเนาะคัน ถือไม้ถือตอกยามมันตีแล้วเฮ้ย ว้าวไปสิหูใจมัน นอนรับปุ้ย ไอหมาน้อย จุดใจเลยค่ะได้นอนแนวนี้นะพี่น้องเอ้ย ก็ได้นอนทานนี่นะสุดใจ
มันกำลังปาร์ตี้ มันกำลังยกมือสับละ
นอน กลางคืนนะก็ ลุกกินนมขึ้นสองเถื่อสามเถื่อพี่น้อง น้ำนมเฮากับมาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยหลายหลายโพดน้ำนมนะ ซาเดียวนี้นะของกินน้ำฮ้อนเนาะ เมื่อวานนี้ปุ๊กปุ๊กเพิ่นลูกดูด ปุ๊กน่ะได้กับบ่ดูดให้ เจ็บนมนะจนถือคิงไข่ เมื่อวานนี้พี่น้อง คันเพิ่นนอนนะนี่ปุ๊กลุกมากะ
โอ้ยคะแนนเจ้ากินหักยาได้แห่งมันร้ายกว่าหนึ่ง
ปุ๊กลุกมาหมอก็นอนเฉยแล้วคันหมอนอนแนวนี้นะ หมอบ่ได้ดูดให้จักดี แม่ใหญ่ก็บ่ได้มานอนนำพาแต่เฒ่าแม่ไปเที่ยวมาคืนหนึ่ง เมื่อเอาคืนหนึ่งเมื่อคืนนี้แม่ใหญ่ก็บ่สบาย เมื่อนี้น้องกฐินก็โทรมาอีก เฮานอนไข้อีกแล้วได้ว่าซั่นโอ้ย เมียนศาสตร์ ไข่คันได้ขาวเฮือนได้กับเบิดเฮือนพี่น้องเอ้ย เท่าแม่ใหญ่นะก็เป็นวัด น้องกระทินนะก็ไข่ น้องดีแท็กก็ไข่ มีแต่เจทรายกับผัวดำนากับท่านได้แล้ว หญ้าก็ดำนากับท่านได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแล้วก็เลี้ยวออกเมื่อดำนาคำมาแล้วก็เขามานอนน้ำลานทราย เมื่อคืนนี่ปู่ก็เขามาเมื่อคืน กลับมานอนน้ำลานทราย ก็ขอบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจแหละเนาะพี่น้องขอบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบุญขอบคุณ หลายๆเนาะที่คอยติดตามคอยรับชมคอยกดไลค์กดแชร์คลิปน้องแคทตลอดมา ขอบุญขอบคุณที่ติดตามกันตลอดมาเนาะ ตั้งแต่อยู่กับไอ้บอยแล้วก็จนถึงตอนนี้ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนสบายดี